ทุกคนชาว Roblox ต้องเคยเจอประสบปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่าการหาเสื้อกางเกง ทรงผม หรือของตกแต่งเอ่ยใดๆเอ่ยของตัว Artro Animation ตัวชุดสำเร็จรูป blah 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 มักจะหากันที่ Marketplace Roblox กันใช่ไหมล่ะครับ แต่พอประมาณสักพักที่อยู่ใน Marketplace Roblox ดูแล้วที่ต้องการสิ่งที่ต้องการนั้นหานานมากๆ ต้องค้นเอ่ยเลื่อนหาเอ่ยใดเอ่ยเว็บค้างเอาไว้เยอะจนโอ้ปวดหัว ซึ่งคลิปนี้เราจะมาแนะนำ3 map ที่เหมาะสมสำหรับการแต่งตัวโดยไม่ต้องเสียเวลา สะดวกเวลาและรวดเร็ว และเป็นไปได้มากกว่าการแต่งตัวอีกด้วย ซึ่งจะมีอะไรบ้าง มาดูกันได้เลยค่ะก่อนจะดูกันช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และอย่าลืมกดติดตามช่องทางเพิ่มเติมได้ที่มุมซ้ายด้านล่างได้เลย หรือติดตามช่องทางเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค เรามาพูดถึง 3 อันดับ map ที่เป็นไปได้มากกว่าการแต่งตัว Alright, so let's get started. First one อันดับที่ 1 Catalog Avatar Creator แบบนี้เปรียบเสมือนในการใช้ Roblox ในอีกรูปแบบที่มีมากกว่าการใช้ Marketplace ของ Roblox เลยก็ว่าได้ เพราะว่าแบบนี้สามารถทำได้หลายอย่างที่ทุกคนทำการถ่ายรูปตกแต่งการใช้ฉากเขียวแต่งตัวได้ฟรีก่อนซื้อจริง ปรับขนาดความสุดสี skin การใช้เอฟเฟกต์ปรับขนาดกล้อง High UI ได้ปรับตัวละครที่เป็นท่า pose เปลี่ยนพื้นหลังค้นหาเสื้อผ้าแบบสำเร็จรูป หรือ simple ง่ายที่สุดครับ สามารถใช้เกือบครอบจักรวาลกันว่าเล่นไปเลยทั้ง map และ map นี้เองก็ค้นหาได้ทุกรูปแบบในการแต่งตัวการหาเสื้อได้อย่างสะดวกสบายมาก และเหมาะมากสำหรับ map นี้ และไม่อยากให้หาให้เสียเวลาเปล่าสำหรับตัวเรา และได้ save เวลาเอาไว้ด้วยไว้อนาคตไว้ว่า ฉันจะเอาชุดนี้ตอนที่ฉันมี Robux และใน map นี้เองก็ยังมี Roblox UGC Avatar ให้ดูด้วยว่ามันมีสินค้าใด ๆ บ้าง สามารถถ่ายรูปนำไป remove background แล้วปรับแต่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแฟบสุดๆแนะนำแบบนี้เลยครับ Catalog Avatar Creator ต่อมา map หนึ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำสำหรับชาว Roblox เหมือนกันที่สามารถค้นหาชุด character แบบสำเร็จรูปมาให้โดยไม่ต้องเสียเวลาและเป็น map ของคนไทย ซึ่ง map นี้คือ WKC Outfit Design. The second one WKC Outfit Design แบบนี้ก็เป็นเสมือนในการหารูปแบบสไตล์ต่างๆ ที่ดูว่าสำหรับการสำรวจค้นหาเสื้อแบบสำเร็จรูปโดยไม่ต้องเสียเวลาหาให้ยุ่งยากสำหรับคนที่ขี้เกียจแบบสุด extreme ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าแบบนี้เป็นการจัดระบบหลายรูปแบบหลาย option ด้วยกัน ได้แก่โซนล็อบบี้หลักและย่อยจะมีร้านค้าสามารถขายเสื้อผ้าคล้ายๆกับ map Please Donate มีไกด์แนะนำจากเจ้าของ map อย่างพี่ Ice winrocker WKC ทั้ง English Language and Thai Language เพื่อให้เข้าใจว่า map นี้เป็น map แต่งตัวสำหรับแบบสำเร็จรูปมาให้ มีโซนทุกโซนที่ใจต้องการทั้งในกระแสและนอกกระแสหรือในเทรนด์ล่าสุดเลยก็ว่าได้ และซึ่งใน map นี้ก็มีประมาณถึง 20 โซน 20 สไตล์ด้วยกัน แบบไม่อั้นกันไปเลยแบบจุกๆ แม้ว่า map นี้จะเป็น map ที่เหมาะสำหรับการแต่งตัวแล้ว พี่ Ice WKC ก็ได้จัดแต่งกิจกรรมแจก Robux ฟรีโดยการเข้ากลุ่ม wkc ทุกๆวันอังคารและพฤหัสที่ YouTube winrocker wkc ซึ่งเขาจะประกาศล่วงหน้าใน map แต่งตัว ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆกับ map นี้ WKC Outfit Design และอันดับที่ 3 แบบสายอนิเมะสาย Marvel สาย Cartoon Network ห้ามพลาดกับ map อย่าง Anime Design แล้วในอันดับสุดท้ายที่ผมจะมาพูดถึงนี้ map นี้ก็เป็นรูปแบบในการค้นหาเสื้อสำเร็จรูปได้มากกว่า 200 ชุด ในการรวมจากการค้นหาทั้งหมดใน map นี้นะ เท่าที่ผมได้ดูมา ในระบบนั้นก็เปรียบเสมือนคล้ายๆ 2 อันดับแรกที่ได้อธิบายเอาไว้ ทั้งสามารถทดลองใส่ outfit สามารถซื้อสินค้าทุกรายการใน map ได้หมด whatever you want สมมุติว่าหลังจากซื้อสินค้าทุกชิ้นที่ซื้อก็จะเข้าอวตารโดยตรง และใน map ก็มีการอัปเดตเกือบทุกวันแบบสดๆ เพื่อไม่พลาดสินค้าใหม่ ซึ่งน่า interest ไม่น้อยเลยกับสายเกมอนิเมะการ์ตูน แถมใน map รับรอง PC และมือถือได้อีกด้วย ใน map Anime Design ก็ยังสามารถฟัง NPC ต้อนรับการเข้าหา map และอธิบาย map ได้อย่างน่าเอ็นดูสุดๆ
いらっしゃいませ。ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map อนิเมะดีไซน์คุณสามารถทดลอง
และตารางคนที่ซื้อสินค้าล่าสุดก็ยังโชว์ให้แบบสดๆด้วย และยอดสูงสุดของ Donate ก็ถือว่าเหมาะสมกับการหาชุดการ์ตูนแอนิเมะสายแอนิเมะการ์ตูนการ์ตูนมาร์เวลการ์ตูนเน็กเวิร์หรืออะไรต่างๆ blah blah ในสายการ์ตูนแอนิเมะเอ่ยต้องบอกว่า perfect จริงๆ กับ Roblox Anime Design ก็จบไปแล้วนะครับกับ 2 อันดับที่ map เป็นไปได้มากกว่าการแต่งตัว ซึ่งแน่นอนว่าในการหาค้นหาครั้งนี้ใน 3 map นี้คือสะดวกสบายสุดๆ ในการค้นหาเสื้อผ้ากางเกงเอ่ยใดเอ่ยแอนิเมชันก็ยังเจอเยอะมากๆ และสายขี้เกียจก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยคือหาได้เลยแบบสบายมากๆ โหลดเร็วโหลดทันใจ มีชุดเสื้อผ้าแบบอธิบายละเอียดได้ดี มีสินค้าอะไรบ้างใดๆบ้าง คือสามารถซื้อได้เลย try on ได้ฟรี หรือซื้อได้เลยล่วงหน้า ก็ทำได้หมดนะครับกับ 3 map นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันนะ bye.